ครับ4 เดือน
4 เดือน
4 เดือนเขาก็จับขายได้เลยโลละ100 อยู่นี่
มาดูฝั่งนี้ครับ
นี่ผมขายโลละ100ครับนี่
โลละ100 4 เดือนขายได้
เลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติ
อันแม่นผู้ใดอยู่ข้างหลัง
เจ้าที่ป่ะครับ
ใส่เจ้าที่บอกเบิ่งดู โอ้ ยายแก้ว เดี๋ยวจังได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องใจอีเกิ้งลูกอีสาน Official ครับ มื้อนี้ครับอีกเช่นเคยครับ EP ก่อนผมเคยมาที่ตรงนี้ที่บางโพครับมาหาอาจารย์โตมอนครับ แต่ก่อนมาสัมภาษณ์เบิงแล้วเพิ่น เลี้ยงหมูป่า แต่เดี๋ยวนี้ครับเปลี่ยนอาชีพแล้วว่าเพิ่นสิเลี้ยงหยังครับสิพาเบิงพี่น้องไป ไปเลย นี่ครับมาแล
สวัส้ดีครับ
วนี่ครับ อาจารย์โตมอนครับอีกเช่นเคยครับ
คนเดิมคนเดิม
มื้อนี้สิพามาเบิ่งอย่างน้อเลี้ยงอย่างน้อมื้อนี้เนาะ
เลี้ยงกบครับเลี้ยงกบ
ฮะ
เลี้ยงกบอบอบ
โอ้โห
น้องกบน้องกบนี่
แต่ก่อนเลี้ยงหมูป่าขายไปคอกนึงแล้วนี่เลี้ยงกบครับ
ขายไปคอกหนึ่งแล้วเลี้ยงกบครับนี่ชุดนี้ทดลองเลี้ยง100 โตในบ่อซีเมนต์
100 ตัว โอ้โห
อุ่นข้างในเยอะๆเลย
ข้างในพุ่นเนาะ มา
กบอายุ1 เดือน
อันนี้1 เดือนมาครับเนี่ย
แมนครับ1 เดือน
คือได้มาจากใส่วิชามาเลี้ยงกบเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยเบิ่งใน YouTube เล่นไปก็เลยอยากลอง <laughs> ซื้อมาศึกษาเบิ่งครับนี่
เหมือนหมูป่าขายไปเบิดคอกแล้ว
นั่นก็ศึกษาครับเบิร์ดก่อน <laughs>
ส่งฮอดมองฮอดแจป้าอันนี้ คือทดสอบ
ทดสอบเลี้ยง100 โตครับ
100 ตัว แล้วก็ใหญ่ไปแล้วไปพ่อไปพุ่นบ่
ตัว แมนตัวน้อยๆบอยังมีอีกยังมีอีก
เลี้ยงซ้ำนี่บ่นี่ มีบ่อเดียวเนี่ยอ๋อมีอีก
มีอีกครับยังมีอีก
ยังมีอีกครับพี่น้องครับสิพาไปเบิ่งครับ
ยังมีอีกยังมีอีก นี่เลี้ยงใน
บ่ได้เลี้ยงซ้ำนี่
วงบ่อซีเมนต์
เลี้ยงกบเลี้ยงกบ
อ่ะไป
กบแบบธรรมศาสตร์
มันนี้เขาเลี้ยงใน
พูดนะมีทางออกไปอีก โอ้
บ่อดิน
บ่อดิน เอาอันนี้ยังไงโอ้ยังไงไหน
โอ้ย เบิ้งเบิ้งเบิ้งเปิดเบิ้งเปิดเบิ้งโอ่งหยัง
โอ้ยัง
โอ่งหยัง โอ่งหยังนี่
โอ้มีเตา
โอ่งอบโอ่งอบครับนี่
โอ้ไว้ถ้าอบ
นี่โอ่งอบอบได้เลย
โอ้มีอบมีโครงไม้มีไอ้ยังก็อันนี้
สิเฮ็ด
โครงไม้
หลังคาเฮ็ดเคาน์เตอร์บาร์นั่งพักผ่อนหย่อนใจชมสวน
ว่า
เบิ้งสวนเล่น
เอาทุกแนวเนาะเจ้านี่เนาะ
เบิ้งสวน
เบิ่งครับเคาน์เตอร์บาร์ว่าซั่นฟังนี่ พูดกับมีอย่างอีกบ่นะ
นี่บ่
โอ้ผักสวนครัว
ผักสวนครัวปลูกเองปลอดสารพิษ
ปลูกผักกินครับ
ปลอดสารพิษครับ
นี่ยังครับเนี่ยกล้องยัง
นี่อาหารลูกกบอบ
โอ้
น้องกบน้องกบ
น้องกบนะครับโอ้ยไพ่เบิ้งเมื่อกี้เป็นเลี้ยงอยู่ในบ่อน้อยๆนะครับ
หาเบิ้งกบหาเบิ้งกบ เลี้ยงอยู่ในบ่ออ้าว
ทดสอบ
เบิ้งดูครับนี่บาทนี้
แต่ทางนี้นะครับนี่โอ้
นี่
ใหญ่อยู่นะนี่ดูรอบๆครับ
บ่ อต้นทุนต่ำมาก
อยู่รอบๆนะครับ
ต้นทุนน้อย
บ่อกบบ่อกบ เข้าไปได้อยู่บ่ครับเนี่ย
เขาได้เขาได้เขามา
ทำไมมันบ่ตีนออกเนาะ
บอก
โอ้ย พาพี่น้องเขามาเบิ่งข้างในครับ โอ้โห
นี่ไง
กบ กบมานี่
น้องกบน้องกบ
ปาด อันนี้เลี้ยงซ้ำกันบ่นี่
เดือนนึงเท่ากันครับ
เดือนหนึ่ง
อายุ1 เดือนแต่มันมีตัวน้อยตัวใหญ่นี่เขาบ่มีคอกแยกนะ
อันนี้แสดงว่าผมมาสวยเป็นบ่เนี่ยวัดมันบ่กินคือให้ก้อนหน้านี้ไปแล้ว
ให้ก้อนไปแล้วมาสายไปนิดนึง
ใส่ไปหน่อยมืดแล้วเนาะ
มืดแล้วให้ไปแล้วเด้
เบิ่งกบ
เห็นว่าน้องกบ
กบ1 เดือนนะครับ
กบ 1,350 ตัว
ตัวละจักบาทครับซื้อมาตั้งแต่
ซื้อมาตัวละบาท50ครับนี่
บาท50
บาท50ตังค์ตัวน้อย
ใหญ่ก่อนหวกจักหน่อยนึง
แมนหางขาดนะครับ
โอ้โห
รุ่นหางขาด
รุ่นหางขาดนี่ครับพี่น้อง กบหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้
มา
คือทอดไอ้ ต้มส้มต้มบนเนาะ
ข้าวตัว
อ๋อมันข้าวเหรอกินบ่ได้มันกินมันข้าวสิบ่
ข้าวเดียวเบิดถ้วย
แน่ โอ้สะเพาะเนาะ
มาแล้วเพิ่นอยากอิ่มแน่เลยดิ
เพิ่นจะอิ่มอยู่เนี่ยเพิ่นก็ลอยคอมองอยู่นั่นนะ
มาหาอยู่เห็นบ่
ไอ้นั่นน่ะอยากตัวใหญ่แม่งแล้วนั่น
ของแท้เลยนี่มันกินหมูตัว
มันมักกิน
นู่นน่ะพูดน่ะโอ้โห2 ตัวเลยนั่น
ครับ อันนี้กำหนดเลี้ยงโดนมาครับเนี่ย
4 เดือนครับ4 เดือน
4 เดือน
4 เดือนเขาก็จับขายได้เลยโลละ100อยู่นี่
ฝั่งนี้ครับ
ตอนนี้ก็มีคนมาถามซื้อเด้
โอ้โหโลละ100
ถามซื้อ
แต่ว่าเห็นอยู่ในตลาดโลละ110 บาทก็มีเด้
เหรอนี่ผมขายโลละ100ครับนี่
โลละ100 4 เดือนขายได้
เลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติ
อันนั้นผู้ใดอยู่ข้างหลัง
เจ้าที่ป่ะครับ
ใส่เจ้าที่บ่เบิ่งดู โอ้ ยายแก้ว จะไป มาเบิ่งกบนี่นี่นี่ นี่ครับติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจกบจานตมอนครับ เพิ่นหาแนวเลี้ยงไปเรื่อย
กบเดือนเดียวอายุได้เดือนเดียว
ว่างว่าซั่นเถอะบ่มีเวียก
มันว่างหลายก็ต้องหาแนวเฮ็ดเล่นเพลินๆครับต่างศึกษา
แต่ก่อนนี่เลี้ยงหมูป่าทางฝั่ง
ศึกษา
ยังคอกนี่ที่ไหนครับนี่คอกนี่เนาะ
คอกนี่ใส่วัสดุเหลือใส่ทั้งนั้นเลยครับ กระเบื้องบ่ได้ซื้อจักบาทบ่ได้ลงทุนซื้อได้ตะปู
นะ
ลงทุนได้ตะปูราคาถูกๆครับเป็นบ่อดิน
แล้วก็เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำพนักงานบ่
แมน <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย
อีกจักน้อยก็สิแม่นกับแก้มพนักงานแล้วนี่
วาย
นี่เด้อนี่เอาไปต้มป่น
มาละมาละ
โอ้ใครสนใจนะครับสนใจสูตรเลี้ยงกบนะครับ แบบบ่อดินหรือว่าบ่อ
บ่อดินนะครับ
บ่อดินบ่อนั่นบ่อหินก็ได้
น้ำเนื้อมันอีกทายไปให้ไปหดต้นไม้ต่อเด้
เนี่ย
แม่นไปหดผักข้างบนนู่นแหละ
เป็นปุ๋ยขี้กบ ปุ๋ยขี้กบนะพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจ
ครับ
ติดต่ออาจารย์โตมอนได้ครับผม
มาเลย
ได้ที่เบอร์โทรเลยฮะ
084
084
7242
7242
646
646
ครับผมพิกัดบางโพเขานี่แหละครับ
เขตบางโพเด้อพี่น้องเด้อที่เก่าที่เดิม
อยู่ที่
พิกัดขายหมูป่าเหมือนเดิมแหละแต่ว่าขายกบแล้ว เอามันเห็นเสาก็รออยู่กลาง
เอ้าน้ำตัวครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งให้น้องกบ
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
ได้ พักผ่อน
เอ้ามันมีเสาอยู่ตรงกลาง อันนี้เขาถ่ายย่อๆเพราะว่า
ดิ
โอ้น้ำ
นั่นมันก็เป็นจั่งซั้นแหละ
น้ำพุน้ำพุ
ให้น้องกบได้ผ่อนคลายได้รีแลกซ์เพิ่น
รีแลกซ์ก็ กบรีแลกซ์ด้วยนะ
กินน้ำแล้วก็ได้พักผ่อน
เย็นๆนี่สุดยอดแล้วพี่น้อง
กินอาหาร
พักแล้วครับโอ้
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วครับสนใจติดต่อได้นะพี่น้องเด้อฟาร์มกบครับอาจารย์โตมอนครับเบิ่ง กลางกรุงเลยครับเขตบางโพ
กลางกรุงกลางเมืองเลย
ทางพุ่นลุงเราเห็นยังอยู่พุ่นอ่ะ ไป เอาผู้ใดเนี่ย ไม่แล้ว โอ้ เราตามมาตลอดเนาะ นี่ครับยายเพียนยายเพียนขออยู่ข้างเจ้าละ <laughs> เอามื้อนี้ขอบคุณอาจารย์โตมอนหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
เราเจอกันEPหน้าสิพามาเบิ่งตอนมันใหญ่เด้อ
ลองมาเบิ่งนี่มันจากตัวโล
แมน